ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณพัชรี ดิฉันไม่ได้ยินเสียงคุณพัชรีอีกแล้ว คุณพัชรีไม่
เปิดแล้วค่ะ
โอเค
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีค่ะ
โอเค คุณพัชรีต้องพูดเสียงดังนิดนึง เพราะว่าเสียงยังยังคือชัดขึ้น แต่ว่ายังไม่ค่อยดังเท่าเสียงสุภาวดี
ได้ค่ะ
ลองดูนะคะ โอเค วันนี้นะคะ วันศุกร์แล้ว สิบหก พฤษภาคม ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ สดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีคนเข้าออกเข้าออกมาชมเรา สามสิบเอ็ด คนแล้วสำหรับในเช้าวันนี้คุณพัชรีเยอะทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยสำหรับภาพแรกแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
สำหรับภาพแผนที่อากาศพื้นนะคะ ช่วงนี้ก็ลักษณะเด่นนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เด่นออกมาเป็นพิเศษ อย่างเช่นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำก็เคลื่อนขึ้นไปอยู่ทางด้านประเทศจีนตอนบน เอ้ย ตอนล่างของประเทศจีนแล้วนะคะ ซึ่งก็อิทธิพลหลักช่วงนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของลมนะคะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่ง ซึ่งช่วงวันสองวันนี้เป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมนะคะ แต่ลักษณะแบบนี้จะทำให้อ่าโซนภาคใต้ฝั่งออกค่ะโซนทะเลอันดามัน แล้วก็โซนอ่าวไทยเนี่ยมีฝนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
อ่าพอมาดูลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เราก็จะเห็นว่าเช้านี้มีเมฆปกคลุมนะคะ ในโซนของภาคใต้เราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะคะ จะไม่ใช่เป็นลักษณะของเมฆฝน ถ้าเป็นเมฆฝนก็เป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ย จะอยู่ทางด้านตอนบนทางด้านเพชรบุรีกับประจวบนะคะ แล้วก็มีบ้างเล็กน้อยอยู่ทางด้านสุราษฎร์กับนคร
ค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นลักษณะของเมฆชั้นกลางนะคะ แล้วก็ชั้นสูง ซึ่งไม่ใช่เมฆฝนเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีเมฆปกคลุมที่บางส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเป็นเมฆบางส่วนนะคะค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
อ่าพอพอมาดูเรดาร์ชุมพรนะคะ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ สีซึ่งจะเห็นเป็นลักษณะของสีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีส้ม อันนี้เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะ ตกนะคะอยู่ทางด้านจังหวัดชุมพรตอนบนนะคะ แล้วก็มีอีกอ่าเป็นแนวนะคะ เป็นแนวลงมานะคะ จะดูว่าเป็นลักษณะแนวต่อเนื่อง ตั้งแต่ชุมพรตอนบนลงมาจนถึงทางด้านสุราษฎร์ แล้วก็ทางด้านขนอม แล้วก็สีชนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทางด้านอันดามัน เอ้ย โทษค่ะ ในทะเลอ่าวไทยนะคะ ซึ่งการเคลื่อนตัวจะเคลื่อนตัวเข้าฝั่ง ดังนั้นตั้งแต่ชุมพรลงมาจนถึงทางด้านนครตอนบนนะคะ จะมีฝนเข้ามาในช่วงเช้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะฝนฟ้าคะนอง ซึ่งจะมีผลนะคะ อ่า ต้องระมัดระวังในเรื่องของลมแรงนะคะ หรือลมกระโชกแรงด้วยนะคะค่ะ
อือฮึ ค่ะ มาต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของหาดใหญ่ค่ะ
อ่าพอมาดูในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะคะ จากเรดาร์หาดใหญ่เราก็จะเห็นเป็นแค่ฝนกำลังอ่อนกำลังปานกลางนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ยังอยู่ในอ่าวไทยอยู่ยังไม่ได้เคลื่อนเข้าหาฝั่งนะคะ ซึ่งตามในแนวชายฝั่งเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงตอนบ่ายถึงค่ำนะคะค่ะ
ค่ะ แตกต่างจากเมื่อสักครู่เลยนะคะ ที่เป็นอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตอนล่างจะฝนน่าจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ฝนเราจะเป็นช่วงเวลาบ่าย
ช่วงเวลาบ่ายอืม
นะคะแต่ถ้าเกิดตอนใช่สำหรับตอนบนแล้วก็ตอนกลางนะคะ ตั้งแต่นครขึ้นไปเนี่ยฝนจะเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะค่ะ
ค่ะ เรามาถึงพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
อ่าในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าฝนนะคะจะมีเยอะอยู่ทางด้านตอนกลาง จะให้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์และก็นครนะคะ ส่วนพื้นที่อื่นๆนะคะ ก็อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบนะคะ พัทลุงสงขลาปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาส ซึ่งฝนส่วนใหญ่อย่างที่บอกก็คือเป็นฝนตอนบ่ายค่ำซะส่วนใหญ่ แต่เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะค่ะ
ค่ะนะคะก็วันนี้ฝนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะนครก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเฉดของสีวันนี้พรุ่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะคุณพัชรี
ค่ะ ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็แนวโน้มส่วนใหญ่ในโซนของภาคใต้ตอนล่างนะคะ รวมสงขลาเราด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนบ่ายค่ำอยู่นะคะ แล้วก็แนวฝนหนักอาจจะกระเถิบขึ้นไปทางด้านประจวบคีรีขันธ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหนึ่งจังหวัด อ่า ฝนลักษณะฝนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะขยับขึ้นไปทางด้านประจวบขึ้นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ส่วนนครเดี๋ยวต้องลุ้นอีกทีตอนบ่ายว่าจะขยับขึ้นไปจนหมดหรือว่าจะยังคง
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะคะประมาณ
หมายถึงพรุ่งนี้ที่นครโอกาสฝนจะเพิ่มขึ้นตอนบ่ายตายแล้วและดิฉันไปทำกิจกรรมตอนบ่าย
ค่ะ
<laughs> จะเจอน้องฝนไหมอะคุณพัชรี
อ่าอยู่แถว แถวอำเภอไหนคะ
อำเภอเมืองเลยค่ะคุณพัชรีค่ะ
อ๋อถ้าอำเภอเมืองในช่วงของตอน
สี่โมงถึง สี่โมงถึงทุ่มหนึ่งที่สวนสาธารณะที่นครอ่ะพรุ่งนี้เราไปรณรงค์กันไม่สูบบุหรี่ในวันงดสูบบุหรี่โลกกันนะคะคุณคุณพัชรีจะเจอฝนไหมดิฉันจะได้เตรียมตัวเอาร่มเอาอะไรไปด้วยค่ะ
ที่หลาลาดใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอ่อตรงนั้นตรงนั้นถ้าที่ลานที่สวนนะคะโอกาสเจอค่อนข้างมีนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้
มันเป็นลานกว้างใช่ไหมคะมันเป็นลานกว้าง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็อาจจะต้องเตรียมกันสักนิดนึง
อื ม
อาจจะต้องดูช่วงเช้าล่าสุดอีกทีนึงว่ามีโอกาสเข้าเยอะไหมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนตอนบ่ายค่ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองด้วย
ค่ะ
อาจจะต้องให้คุณสุวดีลักษณะเอ่อระวังนะคะ ในเรื่องของลมกระโชกแรงด้วยนะคะค่ะ
อ๋อตายแล้วดิฉันต้องรีบบอกทางมูลนิธินะคะให้เขาเตรียม spare ก๊อกสองไว้ถ้าฝนลงจะเกิดอะไรขึ้นกิจกรรม outdoor ทั้งหมดอาจจะต้องแบบมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณพัชรีโอเคดีมากเลยค่ะแหมเห็นเห็นแถบแดงนครแล้วแบบเริ่มจะแบบแล้วระหว่างทางหาดใหญ่ไปนครเนี่ยพรุ่งนี้ช่วงสายๆบ่ายๆเนี่ยเจอฝนระหว่างทางไหมคุณพัชรี
ใช่ ถ้าเกิด อ่า วิ่งจากสงขลาขึ้นไปอาจจะ อาจจะไม่เจอเยอะมากนะคะจะมีแค่ตอน
อ๋ออาจจะไม่เจอเยอะโอเค
อ่อนๆอะไรเงี้ย
ค่ะเพราะว่าดิฉันอ่าค่อนข้างปอดนะคะเวลาขับรถข้ามจังหวัดเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่เก่งในการขับรถข้ามจังหวัดนะคะไม่ไม่เชี่ยว <laughs> ดู จี พี เอส ก็ไม่เป็น <laughs> คุณพัชรีดิฉันดู จี พี เอส ไม่เป็นนะคุณบินคุณพัชรีแล้วแบบว่า Google Google Map ก็ดูไม่เป็นเนี่ยนะคะหลงสุดชีวิตเลยอ่ะโอเคงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเสี่ยงกันแล้วกันนะคะหลงพึ่งสวัสดีค่ะขอบคุณมากหลงพึ่งที่แชร์รายงานพยากรณ์อากาศออกไปนะคะให้กระจายไปในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดจะได้มีคนเข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันเยอะๆนะคะเรามาถึงพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาค่ะคุณพัชรีคะวันนี้
ค่ะ ในส่วนของจังหวัดสงขลานะคะ วันนี้โดยภาพรวมก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ แต่พื้นที่ที่จะมีฝนก็อยู่เชิงทางด้านโซนคาบสมุทรสทิงพระนะคะ โซนเมือง รัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดานาทวีสะบ้าย้อยนะคะ ส่วนทางด้าน เอ่อ คาบสมุทรกับเมืองเนี่ยโอกาสก็คือตั้งแต่ตอนเย็นๆจนถึงตอนค่ำนะคะ อาจจะติดหัวรุ่งได้บ้างบางพื้นที่ด้วย แต่โซนรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งนะคะ
ค่ะ
โซนด้านในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝนบ่ายค่ำซะส่วนใหญ่นะคะค่ะจะฝนตอนหัวรุ่งเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะคะ
อือหือคุณพงศักดิ์คุยมาบอกว่าฝนมีแต่ตอนบ่ายไม่รู้ฝนจะมาทำไมจะมาไหมอ๋อจะมาไหมสุราษฎร์พรุ่งนี้ฝนมาตอนบ่ายเหรอคะคุณพัชรี
อืม อ่ะสุราษฎร์ก็จริงๆสุราษฎร์บางพื้นบางอำเภอค่ะ จะมีฝนได้ตั้งแต่ตอนเช้า แต่ว่าทั้งนี้อ่ะ อ่า โซนสุราษฎร์นี่ อ่า ใน ในอีกช่องทางนึงเนี่ยก็จะเห็นว่ามีถามทางด้านทุ่งสงกับนครด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าทางทุ่งสงนะคะ กับโซนสุราษฎร์ด้านฝั่งตกเนี่ย ก็จะมีโอกาสมีฝนได้ในตอนเช้าๆด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ในพื้นที่ส่วนใหญ่เลยก็จะมีฝนบ่ายค่ำนะคะค่ะ
อือหือ ค่ะโอเคนะคะคุณพงศักดิ์นะคะเจอน้องฝนบ่ายค่ำค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อ่าสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวันวัดได้ สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะคะ ติดเกณฑ์อากาศร้อนแต่ไปอยู่ฝั่งใต้ตกนะคะอยู่ที่สนามบินกระบี่ค่ะ
อือหือ อืมค่ะพรุ่งนี้กระบี่ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมที่นครกันหมดเลยนะคะสำหรับพวกศูนย์ข่าวปลอดควันนะคะในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเราก็รวมพลังไปทำกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกกันที่นครศรีธรรมราชเมืองแห่งคนดีใช่ไหมคะใช่ไหมคะสโลแกนเขาอะไรเลยนะคะดิฉันจะเข้าเมืองเขาดิฉันยังไม่รู้จักสโลแกนเขาเลย <laughs> เข้าได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกันโอเคใครจำได้บอกสุภาวดีมาหน่อยแล้วคุณธนพรคุณพงศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกดิฉันมาหน่อยคุณชวนพิษขอนแก่นสวัสดีค่ะยกนิ้วโป้งให้นี่คือโป้งใครคะโป้งคือโกรธหรือโป้งแปลว่าดี
อ่าละ อ่า ขอโทษ
<laughs> คุณพัชรีช่วยตีความตุ๊กตาของคุณชวนพิษหน่อยสิยกนิ้วโป้งนี่คือโป้งดีใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค ต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้วันนี้ค่ะ สิบหก พฤษภาคมค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
อือหือสะเดาเพิ่งไปมาเมื่อวันก่อนนะคะ
อ้าว
เมื่อสัปสัปดาห์นี้เหรอเออสัปดาห์นี้ไปเที่ยวอุทยานอ่าพุทธอุทยานเขาเล่ที่สะเดามาค่ะ ที่วันจันทร์ไม่ได้มารายงานพยากรณ์อากาศให้ตรงเวลาเนี่ยค่ะ คุณคุณพัชรีเคยไปเที่ยวไหมคะ พุทธอุทยานเขาเล่ไปหรือยัง
ยังเลยค่ะทางด้านเขาเล่ยังยังไม่ถือว่าทางด้านสะเดานาทวีเนี่ยจะค่อนข้างได้ไปเที่ยวน้อยนะคะจะเลยไปทางด้านปัตตานีซะเลยทีเดียว
อืม อืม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 
ทางด้าน นาทวีเหมือนจะเคยไปเที่ยวที่อ่าอะไรนะที่ศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมพันมืออะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมอืม
ที่อื่นก็ยังไม่ได้ไป
ค่ะ อยากจะบอกว่าพุทธอุทยานเขาเล่เนี่ยเป็นจุดแลนแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอสะเดา แล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่พิเศษก็คือว่าถ้าเราเดินทางจากตัวเมืองหาดใหญ่เข้าไปที่สะเดาเข้าไปที่พุทธอุทยานเขาเล่ไปเช้ามืดเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่น่าสนใจคือคนที่เขาอยากไปดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลหมอกเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยไม่แพ้ไอเวงเขาพูดกันแบบนั้นนะคะคุณพัชรีเออดิฉันว่า
ค่ะ
ก็ก็ดีนะก็ดีเพราะว่าไม่ต้องขับรถไปถึงเบตงใช่ไหมเราก็อยู่ตรงนี้แหละสะเดาแล้วก็ขับรถไปสักออกจากบ้านสักตีสี่ไปถึงสักประมาณเกือบเกือบตีห้าหน่อยๆเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็จะเห็นทะเลหมอกเพราะว่าพอขึ้นไปบนเขาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นลานกว้างเป็นแบบสะเดาทั้งสะเดาแล้วก็มีอะไรนะคะภูเขานมสาวนะคะที่ติดสงขลาใช่ไหมคะภูเขานมสาวใช่ไหมอ่าเออนั่นแหละแบบเห็นเป็นนมของผู้หญิงสวยมากคุณวัชรีดิฉันไม่ได้ทะลึ่งนะพูดจริงมันเป็นชื่อแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้แบบสวยเลยแหละคุณวัชรีคือครั้งแรกที่ได้ไปอ่ะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาที่เขาเชิญสื่อไปเราก็เลยยอมทิ้งงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดแบบว่าวันนี้วันศุกร์เผื่อว่าใครจะไปพรุ่งนี้จะเดินทางไปเที่ยวพุทธอุทยานเขาเล่ก็ไปนะคะ
อ่ะ
<laughs> มีอะไรนะคะมีจุดหลายๆจุดนอกจากชมทะเลหมอกแล้วก็มี พระพุทธรูปเออแล้วก็มี เขาเรียกว่าพระเกจิอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็พูดใช้คำพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยน่าสนใจนะไปถ่ายรูปกันได้สวยงามคุณอวยชัยจากชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนไหมคะคุณพัชรีคะ
อืม อ่าสุราษฎร์มีบ่ายค่ำนะคะอ่าทางด้านชัยบุรีก็มีโอกาสมีได้แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าทางด้าน เอ่อสมุยกันดิตนะคะแล้วก็รวมถึงพุนพินนะคะพุนพินทางนี้ก็จะมีมากกว่าทางชัยบุรีสักเล็กน้อยนะคะค่ะ
อือฮึ ค่ะคุณอวยชัยนี่น่ารักมากเลยเป็น เอฟ ซี เราตั้งแต่แรกๆเลยจนถึงทุกวันนี้ผ่านไป สามสี่ ปีแล้วก็ยังเข้ามาทักทายสุภาวดี คุณพัชรีเกือบทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะพวกมีพวกเราเนี่ยมีคนแบบคุณอวยชัย
ใช่
คุณพงศักดิ์ คุณธนพร อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่นะคะอ่ะมีใครส่งหัวดอกไม้มาให้คุณพัชรีเดี๋ยวนะ ขออนุญาตไปดูหน้านิดนึง <laughs> ดูคอมเมนต์หน่อย ใครคะคุณพัชรี เดี๋ยวนะดิฉันไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
ไม่เห็น
มันไม่ขึ้นใช่ไหมขึ้นโหมดไหมว่า
ของหนูขึ้นแต่อะไรนะดอกไม้ขึ้นมาแป๊บนึงเมื่อกี้ล่ะ
ใช่ เออคอมเมนต์ขึ้นแต่ดอกไม้อะแต่ว่าหาหาคนไม่เจออะว่าเป็นใครส่งมาแหมทำไมต้องต้องปิดหน้าปิดตา
ดูไม่ได้
<laughs> ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณพัชรีรับดอกไม้ได้ค่ะจากคนแปลกหน้าได้นะคะ คุณชัยหนุ่มที่บ้านเขาไม่ไม่โกรธอยู่แล้วนะคะ <laughs> คุณพินทิพย์อ๋อโอเค เจอแล้วคุณพินทิพย์ขอบคุณนะคะคุณพินทิพย์คุณคุณพินทิพย์นี่ก็เป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูเรา ก็พยายามเกี่ยวให้เขาเข้ามาดูเราทุกวันนะคะ คุณพินทิพย์ขอบคุณค่ะ เราคุยกันนอกเรื่องไปต่อกันสำหรับนี่นี่จากอุณหภูมิต่ำสุดสะเดาวนี่เราไปนอกเรื่องไกลเลยนะ <laughs> บอกแล้ว อย่าให้ดิฉันเกี่ยวอะไรเข้ามานะดิฉันจะเกี่ยวเข้ามาแล้วดิฉันก็จะออกยากเลย ปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมินะเอ้ยขอโทษค่ะสำหรับปริมาณฝนนะคะจะเห็นว่ามีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางซะส่วนใหญ่แล้วก็ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนบนของภาคแล้วก็วัดฝนนะคะมากสุดเมื่อวานได้ ยี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะคะที่สนามบินนครนะคะก็ตรงนี้ก็จะวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะทางนั้นได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้หาเพิ่มเติม
สมิละ ค่ะ ค่ะ
อ่ะค่ะเอาเอาพี่อ่ะ
ได้ได้ ไม่เป็นไรค่ะคุณพัชรีก่อนเลยค่ะ
เมื่อกี้หาคำขวัญให้ได้แล้วนะคะก็คำขวัญเมืองนครใช่ค่ะเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะพระธาตุทองคำ
นครศรี ค่ะ อืม อืม
ชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมกษัตริย์มากวัดมากศิลป์แล้วก็ครบสิ้นกุ้งปูค่ะ
ครบสิ้นกุ้งปูมันถูกถูกจริตก็อีตรงนี้แหละ <laughs> อีตรงของกินนี่แหละครบสิ้นกุ้งปูโอเคดิฉันจะได้ทานไหมเนี่ยกุ้งปูเขาเนี่ยนะเอาไปวันเสาร์นี้ก็อดนะคะคุณธนพรคอมเมนต์มาบอกว่าชอบค่ะจะได้ไปเที่ยวคุณธนพรดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบออกนอกเรื่อง <laughs> เรื่องในเรื่องนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> คุณเลไทยสวัสดีนะคะโอเคนะคะอ่ะพรุ่งนี้วันเสาร์อย่างที่บอกว่าสุภาวดีมีภารกิจเดินทางก็เลยอาจจะไม่ได้นำเสนอรายงานพยากรณ์อากาศงั้นรบกวนคุณพัชรีพูดภาพรวมของเสาร์และอาทิตย์ให้คนฟังที่ฟังอยู่ในเวลานี้ได้ทราบสักหน่อยแบบรวบยอดทีเดียวสองวันเลยค่ะคุณพัชรีคะ
ได้หาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนี้นะคะลักษณะก็โดยภาพรวมแล้วฝนส่วนใหญ่จะเป็นฝนบ่ายค่ำโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างก็ยังเป็นลักษณะของฝนบ่ายค่ำอยู่นะคะ
ค่ะ
ส่วนตอนกลางตั้งแต่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ชุมพรขึ้นไปทางตอนบนรวมถึงประจวบด้วยเนี่ยอาจจะเจอลักษณะของฝนตั้งแต่ตอนเช้าเพราะเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้
อือฮึ
เอ่ออาจจะมีเพิ่มเติมในโซนโซนของอำเภอที่อยู่แนวชายฝั่งนะคะอาจจะมีเข้ามาได้ตอนเช้าหรือตอนหัวรุ่งได้บ้างอย่างเช่นตอนคาบสมุทรหรือทางระโนดที่ติดกับนครนะคะอันนี้จะมีลงเหนือบ้างเข้ามา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เร็วขึ้นมาสักนิดนึงนะคะแล้วก็ที่อยากจะฝากนิดหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะคะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองซึ่งจะมีลมกระโชกแรงมาด้วยดังนั้นขอให้แต่ละคนรวมถึงชาวเรือชาวประมงด้วยนะคะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนว่าฝนฟ้าคะนองเป็นพิเศษนะคะแล้วก็รวมถึงช่วงนี้คลื่นลมจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้แต่ก็ไม่ได้สูงมากจนเป็นอันตรายเกินไปนะคะให้หลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นอย่างระมัดระวังแค่นั้นค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนฟังที่ฟังอยู่แล้วก็ส่ง อ่า มีข้อมูลอยากจะสอบถามทางคุณพัชรีเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังคง connect ไปได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก หมายเลขโทรศัพท์ดิฉันยังจำได้แม่นยำค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ถูกต้องไหมคะคุณพัชรี
ต้องค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ
<laughs>
จำได้ถึงแม้ว่าไม่ได้ย้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามัวแต่ไปอะไรนะ accessory กับช่องทางใหม่ๆที่เรานำเสนอ แต่ว่าใครที่ฟังอยู่แล้วก็อยากจะเข้าไปโทรสอบถามคุณพัชรีมากกว่าที่เรานำเสนอก็สามารถสอบถามได้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราใช้เวลาแบบเกินพิกัดไปหลายนาทีมากเลย ขอบคุณคุณพัชรี ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณพัชรี
ได้ค่ะเจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมเรา แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามในช่องทางต่างๆที่เรานำเสนอในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ลูกทุ่งอินดี้อินทุกเพลงอินทุกวัน
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่ สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่